OTOPขายดีSME ขายรวยครับรายการที่เปิดโอกาสนะครับให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดแล้วก็ธุรกิจทุกประเภทนะครับรวมถึงคนที่ทำงานแบบบุคคลธรรมดาแปลว่าใครก็ตามแต่ที่ทำงานทำธุรกิจสามารถเข้ามาในรายการนี้โฆษณาฟรีๆกับเราได้นะครับค้นหาเราให้เจอเข้าไปที่
ค่ะ
Google พิมพ์ชื่อรายการเจอแน่นอนเจอแฟนเพจกดไลค์เลยนะฮะติดตามชมได้ทางสยามธุรกิจ
ค่ะ
Channel ครับเวลา 9 โมงทุกวันเลยครับ
ค่ะ Welcome to OTOPขายดี SME ขายรวย and we are here at the Siamธุรกิจ Channel every day 9 a.m. And don't forget to check out our website fan page by typing OTOPขายดี SME ขายรวย or just typing on the Google and you will find everything about us there.
ครับที่เราสามารถสัมภาษณ์คุณได้ฟรีนะครับเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครนะครับ เฮียชุนควาบอยธนบุรีครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องข้าวบอย ไร่ประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษ น้ำมันเครื่องแนะนำน้ำมันเครื่องไฮโดรซิน บิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีนนะครับ มาเลสตา มาเลสตาหานกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร สำนักพิมพ์สุดยอดหนังสือดีสุดยอดเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันชื่อนี้คุณมั่นใจว่าใช่หนังสือดีครับ อิฐบล็อกนาโนบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด อินเตอร์ดราก้อนจิตวิญญาณมังกรจิตวิญญาณแห่งอาเซียนนะครับเชิญเลยฮะ OTOP หรือว่า SME เข้ามาขายดิบขายดีขายรวยในรายการของเรานะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ได้ยินเสียงท่านชัดเจนฮะเชิญท่านแนะนำธุรกิจของท่านได้อย่างเต็มที่บอกเราว่าท่านมีเว็บไซต์แฟนเพจ Facebook ไหมครับเชิญฮะลุยเลยฮะ ท่านครับท่านอยู่ในรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยแล้วครับเชิญท่านแนะนำตัวเลยฮะ
อ๋อสวัสดีครับครับผม OweeraChearanaipanit นะครับ
ครับ
ครับปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยครับแต่ก็ตอนนี้เราก็ได้ร่วมกับทีมงานเพื่อนๆนักธุรกิจที่อยากจะช่วย
ครับ
SME ให้ประสบความสำเร็จนะครับร่วมกันเขียนหนังสือชื่อสตาร์ทอัพเสี่ยยุคใหม่
ค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะหนังสือสตาร์ทอัพเสี่ยยุคใหม่
ครับผม
โอ้น่าอ่านเชียวนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ท่านแนะนำตัวเราสามารถหาท่านในแฟนเพจ Facebook โดยการพิมพ์คำว่า
อ่า สตาร์ทอัพครับ
อ๋อพิมพ์คำนี้เลยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับ
สะกดเลยฮะ
ฮัลโหลสัญญาณไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ครับสะกดเลยฮะสะกดชื่อหนังสือเลยฮะสตาร์ทอัพ ครับ ท่านครับ ท่านครับ
ฮัลโหล
สะกดชื่อเลยฮะหนังสือท่านชื่อว่า Startup
Startup Spirit ครับ
อะไรนะฮะ
ฮัลโหล
ครับได้ยินฮะ
ได้ยินแล้วครับผม
ครับผม Startup เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษฮะไม่เป็นไรฮะได้ยินฮะท่านฮะ Startup
โอ้ทีครับสัญญาณเมื่อกี้ไม่ชัดเลยครับ <laughs> ครับได้ยินชัดแล้วครับ
พิมพ์คำว่า
พิมพ์คำว่าเป็น facebook.com นะครับ /Thai Startup Spirit นะครับ สะกดนะครับ THAI
Startup Spirit
ครับ
START
ครับ
UP แล้วก็ SPIRIT
ครับผมขออีกทีฮะ
นะครับ ครับ facebook.com นะครับ
ครับ
/Thai Startup Spirit นะครับ
ครับ
THAI START UP SPIRIT
เชิญครับท่านประชาสัมพันธ์เลยฮะหนังสือเล่มนี้ของท่านธุรกิจของท่านเป็นยังไงฮะ
นะครับ ครับก็ในส่วนของหนังสือ Startup เสี่ยยุคใหม่นะครับจริงๆเป็นหนังสือที่ นักเขียนทั้ง9คนเนี่ยรวมตัวกันก็จากด็อกเตอร์ หลายๆท่านนะครับที่มาร่วมกันเขียนเพื่อที่จะเอา องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีนะมาเผยแพร่ต่อ คนที่อยากจะสร้างธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจเริ่มต้นสำหรับคนยุคใหม่
ครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ทำธุรกิจ SME เนี่ยเราช่วงหลังจะมีคำว่าสตาร์ทอัพเยอะมากนะครับ
ครับ
มีคนสนใจอยากจะเริ่มเป็น entrepreneur เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีหลักสูตรเยอะแยะในเมืองนอกเนี่ยเขามีคำว่าสตาร์ทอัพกันก็คือคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจ
อืม ครับ
แบบใหม่ๆ
อืม
ค่ะ
โอเคท่านครับนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะฮะชื่อหนังสือว่าเสี่ยยุคใหม่สตาร์ทอัพนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่9ท่าน
ใช่ครับ
นะครับแต่ละท่านเนี่ยเป็นใครบ้างฮะ
ก็จริงๆแล้วก็จะมี หลายท่านนะครับทั้งท่านที่เขียน
ครับ
ในส่วนของถ้าเราแยกเป็น section นะครับแยก section ต่างๆเนี่ยก็จะมี
ครับ
section ที่บอกให้ความรู้ในการ เริ่มต้นกิจการตั้งแต่คิดว่าเอ๊ะคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยคุณจะเริ่มทำธุรกิจจากอะไรดี
ครับ
นะครับก็จะเป็นดร.วิลาสนะครับท่านนี้ก็จะขอให้มุมมองว่าเอ๊ะถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยคุณจะเริ่มธุรกิจอะไรที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง
ครับ อืม ครับ
นะครับท่าน
ค่ะ
อือฮึ
ต่อมาก็จะมีคุณอรนุชนะครับก็เป็นผู้หญิงสาวสวยอีกท่านหนึ่ง
ครับ
คุณอรนุชเนี่ยจะมาฉายภาพให้เห็นว่าถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย คุณอยากจะมีไอเดียอยู่แล้วล่ะมีความคิดอยู่แล้วว่าอยากทำธุรกิจอะไร
ครับ
แต่คุณจะฟอร์มไอเดียเนี่ยเอาไอเดียของคุณเนี่ยมาแปลงเป็นแผนธุรกิจได้ยังไงบ้าง
อืมโอเค
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
คุณอรนุชก็จะเขียนในบทนี้เขียนให้เห็นว่าเอ๊ะเขียนแผนธุรกิจเนี่ยบอกว่ายากมากๆเนี่ยแต่มีวิธีการก็คือภายในหนึ่งกระดาษ A4 เนี่ยคุณสามารถระบุเป็นแผนธุรกิจของคุณออกมาได้ชัดเจนแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานได้
โอเค โอ ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงฮะอย่าเพิ่ง
ค่ะ
วางนะครับเชิญ นะ
We are here with Kun Vira, one of the nine writer for the SME book called the Startup Spirit. For those of you who want to begin to make the business in the SME, I do believe that this book can help you a lot.
โอเคนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้คุยกับคุณโอ1ใน9นักเขียน9ศาสตร์นะฮะของหนังสือ สตาร์ทอัพเสี่ยยุคใหม่นะฮะซึ่งคำว่า สตาร์ทอัพจะกลายเป็นหลักสูตรสำคัญที่คนทำธุรกิจ SME ไม่ควรพลาด
ค่ะ
มาฟังแนวคิดมาฟังแรงบันดาลใจมาฟังกลยุทธ์กันแล้วก็มาอ่านกลยุทธ์กันนะครับมาศึกษากลยุทธ์กันกับหนังสือเล่มนี้ค้นหาหนังสือเล่มนี้ได้ตามร้านหนังสือทั่วไปถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วครับ ก็
ค่ะ
โอเคครับ
มีจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วไปครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังติดเป็น
ครับ
bestseller ในหนังสือกลุ่มธุรกิจอยู่นะครับ
อื ม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวีระเจียรนัยพานิชนะครับหรือว่าคุณโอนะครับที่ได้เข้ามา
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
แนะนำให้เรารู้จักกับหนังสือสตาร์ทอัพเสี่ยยุคใหม่นะครับ
ได้ครับและจริงๆ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีตัว
ครับ ครับ
เว็บเพจนะครับสำหรับคนที่สนใจเฉพาะในกรณีศึกษาของการเป็นธุรกิจ
ครับ ได้ครับผม
SME นะครับ
ได้ครับผมขึ้นให้หน้าจอแล้วครับ
ผมก็มี Facebook ขึ้นมา Facebook หนึ่งชื่อ โอวีระบล็อกนะครับ
ได้ครับผมขึ้นให้หน้าจอแล้วครับ
ก็สามารถไปติดตามกันได้
ค่ะ
ครับท่านครับเดี๋ยวยังไงก็ตามแต่นะครับคงจะมีคนที่สนใจนะครับจากรายการแน่นอนครับขอบคุณท่านมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านครับขอบคุณมากนะครับเวลาอาจจะน้อยไปนิดขออภัยนะครับและนี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ
OTOP ขายดี SME ขายรวยช่วยคุณได้ครับ